มาว่า อยากให้คุณประภาสพูดถึง Forex ในมุมมองของ วี ไอ หน่อยครับ เห็นนักลงทุนกับนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย
อา
ถ้าพี่ทำผมว่ายอดวิวน่าจะสูงมากๆ รอฟังอยู่นะครับ อันนี้เป็นการถามที่ชาญฉลาดมากนะครับ มี มีแบบ marketing marketing คำถามตัวเองไปในตัว
อา ๆ ๆ <chuckles> คือเชิญชวนให้ ให้ตอบว่างั้นเถอะ <chuckles>
<laughs> อ่าครับ
<clears throat> โอเคครับก็
อ่าพี่ประภาส Forex คืออะไร
ครับ Forex เนี่ยจริงๆก็ <clears throat> ง่ายๆก็คือเป็นการเทรด เอ่อ เก็งกำไรค่าเงิน อ่าเก็งกำไรค่าเงินนะครับ
อืม
<clears throat> คือค่าเงินในโลกนี้มันก็จะมีสิ่งคำศัพท์นะที่เราจะได้ยินบ่อยๆก็คือแข็งค่าอ่อนค่าใช่ไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็นี่แหละ พอแข็งค่าอ่อนค่าคืออะไร อ่ะ มาทบ มาเรียนรู้เรื่องนี้กันก่อนนะครับ แข็งค่าก็แปลว่า สมมุติตอนแรกเนี่ย สามสิบ บาทเนี่ยนะ แลกหนึ่ง แลกได้หนึ่งดอลลาร์ เห็นไหมสามสิบ
อ่า
บาท แลกได้หนึ่งดอลลาร์นะครับ แข็งค่าขึ้นก็แปลว่า <clears throat> เราเนี่ยนะใช้เงินเนี่ยน้อยกว่า สามสิบ บาท แลกได้หนึ่งดอลลาร์นะ
อืม
เรียกว่าเงินแข็งค่า คือเงินเราแข็งขึ้น นึกออกไหม เงินเราแข็งขึ้น <clears throat> มันก็เลยแลกได้น้อยลง หมายว่าเราใช้เงินน้อยลงในการแลก นะ เราแข็งค่าขึ้น เงินอ่อนค่าก็ตรงกันข้าม คือเราเนี่ยต้องใช้เงินมากกว่า สามสิบ บาทในการแลกหนึ่งดอลลาร์ อ่า โอเคไหมครับ
ครับ
ประมาณนี้ <clears throat> ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมี gap สังเกตไหมก็จะมี gap สมมติว่าตอนซื้อเนี่ยเรา <clears throat> เราไปแลกดอลลาร์ไว้ อ่า เราไปแลกดอลลาร์ไว้เบิร์ต ตอนที่บาทอะแข็ง นะ ตอนที่บาทแข็ง เช่น เราซื้อมา ยี่สิบแปด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ เราก็ใช้เงินแค่ ยี่สิบแปด บาท แลกมาได้ได้ละหนึ่งดอลลาร์นะ พอบาทอ่อนเราก็เอาหนึ่งดอลลาร์เนี่ยไปขายนะ
อืม
สมมติบาทอ่อนเป็น
อ่า
สามสิบสอง บาท นะ เราก็เอาหนึ่งดอลลาร์เนี่ยไปขายได้
โอเค
สามสิบสอง บาทมา ต้นทุน ยี่สิบแปด บาท ขายได้ สามสิบสอง บาท ก็กำไร สี่ บาท ใช่ป่ะครับอ่า
อืม อืม
ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ <clears throat> ดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นการเก็งกำไรค่าเงินนะครับ เป็นตลาดเงิน
อืม
ก็แน่นอนว่า เอ่อ <clears throat> เหมาะกับใคร เหมาะกับใครนะ พี่คิดว่าหลักๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเหมาะกับคนที่หนึ่งเนี่ย ก็อาจจะเป็นสายเก็งกำไรนะ สายเก็งกำไรไปเลยนะครับ แล้วก็ที่อาจจะแบบว่าจะดูเทคนิค ดูกราฟ ดูอะไรก็แล้วแต่ละนะ แล้วแต่สะดวกนะครับ สองเนี่ยก็เป็นพวกนี้ครับ เป็นพวกโมเมนตัม เป็นสายโมเมนตัม โมเมนตัมเนี่ยเขาจะมองภาพรวมเบิร์ตเขาจะมอง top down เลยว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้มันเป็นยังไง เดี๋ยวจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ พอมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันจะส่งผลต่อค่าเงินยังไง นึกออกไหม
อืม
มันส่งผลว่า เอ้ยเนี่ย <clears throat> เดี๋ยวพอจีน พอจีนได้ดุลการค้าอเมริกา เดี๋ยวแสดงว่าเดี๋ยวค่าเงินอเมริกาจะอ่อนลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <clears throat> อย่างเงี้ยเป็นต้นก็เนี่ยพี่เอ่อพิจารณาเรื่องค่าเงินเป็นหลักครับว่าเดี๋ยวค่าเงินอ่อนค่าเงินแข็งก็จะมีการเก็งกำไรในเรื่องของค่าเงินครับประมาณนี้
อืม
ดังนั้นถามว่าในมุมมอง วี ไอ นะในมุมมอง วี ไอ นะครับ เรามอง Forex ยังไงนะ พี่คิดว่ามันเราเนี่ยก็มอง Forex เนี่ยคล้ายๆกับ Bitcoin เมื่อตอนก่อนหน้านี้ที่เราที่เราไลฟ์กันเอ้ยที่เราคุยกันอัดคลิปกันไปนะครับว่าเออก็คล้ายๆกันอ่ะคือเราก็มองว่ามันเป็นเครื่องมือสำหรับการเก็งกำไรไม่ได้มีพื้นฐานของธุรกิจหรือ Fundamental เนี่ยมารองรับนะครับ ดังนั้นก็ ถือยาวก็มีประโยชน์ไหมมันก็ไม่ไม่มีประโยชน์ถูกต้องไหมครับต้องถือระยะสั้นอย่างเดียวเก็งกำไรอย่างเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นก็มันถ้าถามในมุมมอง
อืม อืม
วี ไอ เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การลงทุนในในกิจการที่ที่สามารถสร้างดอกสร้างผลให้เราในอนาคตและเงินเนี่ยมันไม่สามารถโตขึ้นได้ถ้าเงินวางอยู่เฉยๆเงินต้องมีการวิ่งอยู่ตลอดเวลาถ้าถ้าเป็น forex นะครับต้องเทรดเข้าเทรดออกอยู่ตลอดเวลาแต่ วี ไอ ไม่ใช่ วี ไอ เนี่ยถ้านะครับถ้าเราเนี่ยเลือกหุ้นที่ดี ดีมากซึ่งตอนนี้มีด้วยอ่าซึ่งตอนนี้มีด้วย หุ้นดีมากๆนะแล้วก็ราคามันถูกกว่าปกติ ราคาถูกผิดปกติอ่ะเอาง่ายๆนะ เหตุเกิดเนี่ยจากวิกฤตในปีที่แล้วนะและยังส่งผลอยู่อย่างเงี้ยราคาหุ้นผิดปกตินะครับเราซื้อลงทุนในปีนี้เชื่อไหมครับว่าซื้อครั้งเดียว ถือไปสิบปีเงินเราเนี่ยสามารถโตขึ้นมาเนี่ยเป็นเท่าๆได้เลย
อืม
อ่าเป็นเท่าๆตัวเป็นเท่าตัวได้เลยนะหนึ่งเท่าสองเท่าอย่างนี้เลยนะครับ <coughs> เนี่ยก็เป็นสิ่งเป็นความแตกต่างกันระหว่างสินทรัพย์ที่ที่มันเป็นการลงทุนจริงๆกับเป็นการเก็งกำไรนะครับ
ครับ อืมสามสี่เท่าก็มีมั้งเผลอๆอืมอืม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะโอเคขอบคุณสำหรับคำถามแรกผมไม่อ่านชื่อแล้วกันนะเผื่อใครแบบอยากเป็นส่วนตัว